กราบคารวะกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ แล้วก็ เอ่อ ค่ะ แล้วก็กราบครูค่ะแล้วก็เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อพรรณธิพา แย้มบัวค่ะ อายุห้าสิบเอ็ดปีอยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ วันนี้ก็จะมาขอสอบจบ หลักสูตรหกเดือนนะคะ คือที่ได้มาศึกษาแนวทางนี้ค่ะก็ก็ได้เอามาปฏิบัติด้วยตัวเองจนเกิดผลนะคะแล้วก็มีความมั่นคงมั่นใจที่ว่าจะมาใช้กับตัวเอง ให้ให้อยู่แบบผาสุกได้นะคะ ก็ไม่มีโรคประจำตัวอะไรที่ว่าร้ายแรงนะคะก็ก็จะเป็นเคยเป็นสิวที่หลังอะค่ะสิวหัวช้างเต็มหลังเลยแล้วก็ได้ทดลองทำทำดีท็อกอะค่ะ แล้วแล้วก็ทำให้หายได้ก็ก็ไม่เกิดอีกเลยค่ะ ก็ ก็ก็ทำให้เรามี มีมีหลักที่ว่าจะ มีความมั่นใจที่ว่าจะเอาหลักการนี้มาใช้กับชีวิตของเราแล้วก็กับผู้อื่นได้นะคะกับคนในครอบครัว ก็ก็จะขอตั้งปณิธานนะคะว่าจะ ทำความดีทำตัวเองให้มีคุณค่าแล้วก็จะจะขอสืบสาน งานของอาจารย์ช่วยช่วยผู้คนให้พ้นทุกข์นะคะ ตามที่เขา ศรัทธานะคะ ก็จะขอเป็นมือเป็นไม้แล้วก็เป็นทำตัวเองให้มีคุณค่า ต่อชุมชนแล้วก็ คนในครอบครัวนะคะ สาธุค่ะ